เอาสุข้าวห่อสาหร่ายแตกไป ตัวเจแตกต่อ เอาซูชิแซลมอนแตกไป1035ครับโอ้โห ชุดใหญ่มาแล้วนะซูชิแซลมอนนะเมื่อกี้คูณ20ไปนะครับ เมียวเมียว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะผู้พิชิตนำโชคนะครับเพื่อนๆมาแล้วเจอกันในเกม เจ้าแมวนะ lucky neko นะเนโกะนำโชคนะครับเพื่อนๆจากค่าย PG นะครับมาสวัสดีนะครับ ต้อนรับในเวลาเช้าๆและต้นเดือนที่แสนสดใสของเราแล้วโหตุลาคมนะเดือน10ของเราน้องแมวจะแจกโชคหรือเปล่านะครับวันนี้เข้ามาในทุน 4,000 นะเพื่อนๆโอ้โหมา ไปแล้ว warm กันก่อน bet 9นะ bet 9นะครับ ไปจัดไป auto ไป30รอบโอ้โหเพชรชุดโอ้ยไม่ใช่เพชรดิพัดนะ พัดชุดใหญ่แตกไปแจ่มโอ้โห มาเหรียญทอง scatter มาซูชิแซลมอนก็ไหลมานะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะลองเล่นเกมนะเจ้าแมวนะ lucky neko หรือแมวเนโกะนำโชคนะเพื่อนๆกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือใครสนใจจะเข้ากลุ่ม Bonus Time นะกลุ่ม VIP Bonus Time ของผมนะครับผู้พิชิตนำโชคนะกด add LINE เข้ามาที่ @ppp138 นะครับพี่ๆเพื่อนๆหรือกดลิงก์ใน description ได้เลยนะครับมา สำหรับใครที่ผ่านมารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ อึบอึบอึบโหไปแจมแจมไปแจมแจมไหลไหลไปโหมาเรากดเข้า feature เลยดีกว่าแล้ว bet 9675ไป มา10รอบนะ10รอบดูซิจะเป็นยังไงนะ โอ้โหมาโอ้โห scatter ฟรีไม่มานะในการ warm ของเราไป30รอบนะโอ้โหนึกว่า scatter ฟรีจะมาสักครั้งไม่มาสักครั้งเลยนะ มากดเข้าเองก็ได้นะเพื่อนๆนี่นะแมวทองตกลงมาเราก็ได้ตัวคูณเพิ่มมานะตัวละ2คูณนะ เอาเหลืออีกหนึ่งขออีกหนึ่งดิ โอ้โหเลยไปหมดเลยเลยไปหมดเลย กองชุดจะมาไหม โอ้กองชุดไม่แตกนะข้างบนนะเพื่อนๆ โอ้โหน้องแมวมาคูณตัวคูณมาอย่างเดียวเลยเหลืออีกหนึ่งรอบ เอาสุข้าวห่อสาหร่ายแตกไป ตัวเจแตกต่อ เอาซูชิแซลมอนแตกไป1035ครับโอ้โห ชุดใหญ่มาแล้วนะซูชิแซลมอนนะเมื่อกี้คูณ20ไปนะครับ1098ครับ super mega เลยนะครับโอ้โหมาจนได้นะน้องแมวเคมาอีก288คูณ20นี่มันดุเดือดอย่างนี้นี่เองนะคูณ20นะเพื่อนๆโอ้สะสมน้องแมวมาได้ขึ้นมาคูณ20โอ้โหก้อนโตอะ ดูซิไม้นี้เราคว้ามาเท่าไหร่นะ โป้ง1427นะเพื่อนๆโอ้โห1427เลยนะ ถือว่าโอเคแล้วกดเข้า feature มา675เพียงเท่านั้นนะ ผมขอกลับมา auto อีกสักครั้งสินะ ผมอยากได้ scatter ฟรีนะไม่รู้จะมาให้หรือเปล่านะน้องแมวนะวันนี้นะต้นเดือนแจกให้สักครั้งก็ยังดีนะ โอ้เข้าหอสลายไปสวย มันรอชมนะเพื่อนๆว่าเราจะได้ scatter ฟรีไหมซูชิแตกไปซูชิแซลมอนนะ เคชุดใหญ่ไปดี108ว้าวซูชิมาอีกแล้วซูชิแซลมอนนะเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ซูชิมาดีแล้วเพื่อนๆอยากกินโอมากาเสะเลยนะ อึบอึบอึบโอ้โหน้องแมวจะ ปั้นเราไปถึงโอมากาเสะได้ไหมเดี๋ยวเรามารอชมกันนะเพื่อนๆโอ้โหแตกชุดใหญ่ไปสวย ไปรัวๆตอนนี้คูณ6แล้วโอ้โห อีก15รอบนะมันดูซิ scatter ฟรีจะมาสักครั้งไหม10รอบสุดท้ายเอมาโอ้โห scatter มา2แล้วนะ โอ้โหแต่ไม่ไหลต่อไม่ไหลต่อเนื่อง โอ้ไม่มาฟรีเราก็คงต้องกดเข้าเองอีกครั้งนะสินะ อีกครั้งนะสินะที่ฉันต้องกดเข้าเองโอ้โหแจ่ม โอ้ชุดใหญ่ชุดใหญ่มารัวๆแล้วเพื่อนๆคูณ2ไปดิ อีก5รอบนะที่เรา auto ทิ้งไว้30ครั้งนะ มากดเข้า feature อีกครั้งเลยดีกว่านะเพื่อนๆ675นะ โอ้โหรอบนี้ได้มา10รอบการหมุนฟรีเลยนะ10รอบนะดูซิจะเป็นยังไงนะ โอ้ตัวคูณมาแล้ว ขึ้นมาคูณ10แล้วนะตอนนี้แต่ยังไม่ไหลมาสักครั้งเลยนะ ไหลมาหน่อยไม่ใช่มาแต่ตัวคูณนะน้องแมวนะ เอานี่ไงนี่ไงพูดถึงก็มา340ไปเลย ก้อนโตไปเลยนะเพื่อนๆเมกาไปเลย4340นะโอ้โห เออมาต้นเดือนมันดีแบบนี้นี่เองนะ ต้อนรับต้นเดือนกันนะครับเพื่อนๆเดือนที่10ของปีแล้วนะปีนี้นะ ใกล้จะเดินทางมาสิ้นสุด เดือนสุดท้ายของปีแล้ว นะครับ มาดูซิว่าเราจะได้รับโบนัสจากต้นเดือนนี้ โหไม่มาซะงั้นไม่มาซะงั้นนะ โหเจ็บตัวไป200ฝ่าๆนะ ไปเราเข้า feature เองก็ได้แล้วเพื่อนๆ ขอ scatter ฟรีน้องแมวไม่ให้เลยนะไปลองมาดูอีกสักครั้งสิ675ไปอีกครั้งนะ ไหลมาตั้งแต่ช็อตแรกแบบนี้ค่อยชื่นใจนะ โอ้โหมาแต่ตัวคูณนะ โอ้โห เงียบเลยเงียบเลย มาเบาๆคูณ8ไปมาเบาๆคูณ8ไปนะ อึ๊บโอ้โหคูณ8คูณ10ไปอีกครั้ง36ครับ ซูชิแซลมอนเอ้ยซูชิข้าวห่อสาหร่ายนะ มีข้าวห่อสาหร่ายกับซูชิแซลมอนนะเพื่อนๆ คูณ14แตกไป โอ้โหเหลืออีก3รอบขึ้นมา80อยู่เลย โหเหลืออีก3รอบขึ้นมา80อยู่นะเพื่อนๆ เอาคูณ16แตกไป57ไป เอาขอชุดใหญ่หน่อยขอชุดใหญ่มาให้หน่อยดิ รอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้ดูเหมือนว่าเราจะเกลือนะ นี่ไงตามคาดเพื่อนๆเกลือจัดๆเลย โห เงียบเลยนะ sad เลยนะเพื่อนๆ sad เลยนะช็อตนี้นะ มาครับเรามาเข้า feature ครั้งสุดท้ายดีกว่าส่งท้ายไปเลย bet 20นะเพื่อนส่งท้ายไปแบบแจ่มๆให้ผมเลยนะ10รอบสุดท้ายของเราในวันนี้นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในช่องผู้พิชิตนำโชคนะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมเจ้าแมวนะ lucky neko เนโกะนำโชคนะเพื่อนๆก็กดลิงก์ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ add LINE มาที่ @ppp138 นะหรือกดลิงก์ใน description นะครับมาพูดคุยกันได้นะ เอาชุดใหญ่แตกไปแบบนี้340ไปดี โอ้โหผมเจอ trick นะเมื่อกี้ผมจิ้มไปนะจิ้มไปนะ จิ้มไปนะเอาคูณ10แจมแจมไป558ไป แจมแจมมาไหลมาต่อป้อขอไหลมาต่อนะ รางวัลก้อนโตครับ612นะเพื่อนเราเข้าไป bet 20นะรอบนี้นะ มาดูกันซิว่าจะไปโอ้โหขาดไปอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะ scatter ของเราคูณ14ไปคูณ16ไป384ครับ โอ้โหสองรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้ายนะ โอ้มาแต่ตัวคูณนะรอบสุดท้าย เอายังแตกมานิดๆหน่อยๆก็โอเค240นะเจแตกมาอีก80โอ้โหแจ่มแจ่มครับไม้นี้ ก็เรียกศรัทธากลับมาได้อีกครั้งนะ1816นะเพื่อนๆโอเคครับ โอ้เราก็กลับมาบวกนิดๆหน่อยๆก็แจ่มแล้วนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe นะไว้ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะ EP ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ